ชื่อเพลงเด็กๆจ๋าคุณครูอยากรู้จักไปฟังกันค่ะ เด็กๆจ๋าหนูชื่ออะไร เรียนห้องไหนคุณครูอยากรู้ ช่วยแนะนำให้คุณครูได้ดู ผ่านทางไลน์นี้มาทันที แล้วเราจะได้รู้จักกัน แล้วเราจะได้รู้จักกัน เด็กๆจ๋าหนูชื่ออะไร เรียนห้องไหนคุณครูอยากรู้ ช่วยแนะนำให้คุณครูได้ดู ผ่านทางไลน์นี้มาทันที แล้วเราจะได้รู้จักกัน แล้วเราจะได้รู้จักกัน เอาละค่ะ เป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่เด็กๆ ได้รู้จักกับคุณครูพี่หนิงนะ วันนี้นะคะคุณครูอยากจะให้เด็กๆ ได้แนะนำตัวเองนะคะ เอาเป็นชื่อจริงนะคะ ชื่อเล่นนะคะ แล้วก็เรียนอยู่ห้องไหนนะคะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ คุณครูอยากจะรู้จักเด็กๆ กันแล้วล่ะค่ะนะคะ เด็กๆ ช่วยอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้ครูด้วยนะคะ รออยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ